พอดีวันนี้ก็ เป็นโอกาสพิเศษนะ อาวุโสณรงค์ชัยจากสวีเดนแล้วก็ อีกท่านหนึ่งชื่ออะไรเนาะเดี๋ยวขอไมค์ให้ท่านหน่อยขอไมค์ให้ท่าน ส่งมาเลยส่งไปเลยส่งเลยส่งเลย อีกลูกชื่ออะไรนะลืมไปแล้ว
ครับ ขอโอกาสท่านอาจารย์
ดังดังครับขอใกล้ๆปาก
พอดีก็นี่ท่าน อาวุโสโยธินครับ
อโสโยธิน
ที่
อโสโยธินกับอาวุโสณรงค์ชัยนะก็เลยอยากให้ ท่านอาจารย์ลองคุยอะไรให้ ญาติโยมฟังสักนิดหนึ่ง ประสบการณ์ที่สวีเดนแล้วก็ การ ได้รู้ได้ทราบพุทธวจนะแล้วก็ได้ เผยแผ่หรือว่าได้ประพฤติปฏิบัติอะไรยังไงบ้างอะครับลอง คุยกัน หน่อยก็ได้ครับ
พอดี ก็คงจะในส่วนหนึ่งครับท่านอาจารย์ ที่ ได้ศึกษาตอนแรกก็ เป็นการศึกษาเพื่อ แก้ความทุกข์ของตัวเอง
ปีนี้ท่านอาจารย์พรรษา เท่า
19ครับ
19 พรรษานะครับแล้วก็อาวุโสโยธินก็ 13 พรรษานะครับ
ครับ 13 ครับ ครับ
ก็ ถือว่าเป็นพระเถระขึ้นไปแล้วนะบวชเกิน10 ปีขึ้นไปนะ ก็ให้ท่านได้คุยประสบการณ์ให้ฟังว่าเป็นยังไงบ้าง เห็นว่าได้ <coughs> อาวุโสโยธินได้ ไปพบไปเจอก่อนแล้วก็ได้มาคุยกันแหละครับหรือ
ก็ ท่านเป็นรุ่นแรกๆที่ ได้รับการถ่ายทอดจากผมครับ
อ๋อ
<laughs> เป็นรูปแรกในชีวิต
อ๋อ
ที่ผมนำพุทธวจนะจากท่านอาจารย์
อ๋อครับ
แล้วก็ ท่านก็ได้รับหนังสือปฐมธรรมครับ
อ๋อครับ
แล้วท่านก็ หยิบหนังสือเล่มนั้นอ่านจนจบตั้งแต่เดินทางจากสวีเดนเข้าอินเดียด้วยกัน
ครับ
ต่อจากนั้นก็ท่านก็เปลี่ยนเริ่มเห็นชัดเจนแล้วว่า มันชัดเจนที่สุดในทางนี้
อ๋อ
แล้วต่อจากนั้นท่านก็เลยมาคุยกับผมว่า
ครับ
แล้วก็เลยติดต่อโยมวันวิสาให้นำหนังสือพุทธวจนะเข้าสวีเดนครั้งแรกครับ
ครับ
ที่พันเล่มที่ขอมาจาก ทางท่านอาจารย์เมื่อก่อนเข้าพรรษา
อ๋อ ครับ
นี่ก็เลยถือว่าท่านเป็น
ครับ
รูปแรกที่ดำริเอาหนังสือพุทธวจนะไปแจกที่สวีเดนครับ
ครับ
<laughs> เดี๋ยวอยากให้ท่านคุยสักนิดหนึ่งนะครับ
ครับครับนิมนต์เลยท่าน โสโยธินก็ เชิญครับ
โอกาสท่านอาจารย์ครับผม ขอโอกาสท่านอาจารย์ครับ
ครับ
ก็มีโอกาสได้ศึกษาครับกับท่านอาจารย์ครับ
ขอไมค์ใกล้ๆนะครับเราต้องเจอกับเสียงเยอะ
ก็ รู้สึกเป็นสิ่งที่ดีครับอาจารย์ครับได้ รับฟัง คำจากท่านอาจารย์ได้เผยแพร่ให้ ได้เห็นได้เข้าใจนะครับผมหลักธรรมที่ถูกต้องครับ
ครับ
ครับก็เป็นสิ่งที่ เป็นนิมิตหมายใหม่ครับผมที่
ครับ
ทำให้ ผมคิดว่าเป็นโอกาสอันดีครับอาจารย์ครับ
ครับรู้สึกแตกต่างจากของเดิมไหมครับ
แตกต่างมากเลยอาจารย์ครับ
แตกต่างมากยืนยันโดยภิกษุอีกหนึ่งรูปว่า แต่ก่อนท่านอาจารย์ก็ศึกษาของครูบาอาจารย์เก่าๆมาเหมือนกันใช่ไหมครับ
ครับผม
ครับ
สายครูบาอาจารย์ก็ อย่างที่อาจารย์ได้เข้าใจครับผม
ครับ
ครับ
อืม
เป็น นิมิตหมายที่ดีครับผมที่ได้ศึกษาครับก็จะพยายามศึกษาต่อไปครับอาจารย์ครับ
ครับ
ความ เจริญในพระศาสนาครับผม
ครับ อืม แล้วมี ใครตำหนิท่านอาจารย์บ้างไหมครับ
มีกระแสมาอยู่เหมือนกันอาจารย์
อ๋อ
คณะญาติโยมผมจะ
อ๋อ
เกี่ยวกับเรื่องพิธีกรรมบางสิ่งบางอย่างที่
ครับ
เคยทำมาแต่ในอดีตนะครับผมก็
อืม
อาจจะเกิดการเปลี่ยนแปลงกระทันหันคณะญาติโยมอาจจะไม่เข้าใจครับผม
ครับ ครับ
ก็เลยมีส่วนอยู่นิดหนึ่งครับผมแต่ ก็จะพยายามครับผมพยายามต่อไปครับเพื่อความเจริญในพระศาสนาครับผม
ครับ ครับท่านอาจารย์มีตำแหน่งอะไรบ้างไหมครับ มีตำแหน่งทางเป็นพระธรรมทูตเป็นเจ้าอาวาสเป็นเจ้าคุณพระครูอะไรบ้างไหมครับ
เป็นพระธรรมทูตครับผม
พระธรรมทูตนะครับอย่างเดียว ครับ
รุ่นที่12ครับผม
เหรอครับ
ครับ
อ๋อ ก็ <laughs> ต้องทำหน้าที่พระธรรมทูต
ขอโอกาสท่านอาจารย์ครับผมพอดี ท่านอาวุโสโยธินท่านค่อนข้างคุยไม่เก่งนะครับ
ครับ
แต่ก็เป็น พระที่ ได้ร่วมกันปฏิบัติในสวีเดน พอดีก็เป็นเครื่องวัดตอนที่ไปเผยแพร่พุทธวจนะที่สมาคมชาวพุทธที่วัดท่านนี่แหละครับที่ท่านเป็นประธานสมาคม
ครับ
แล้วท่านก็เป็นพระธรรมทูต สายต่างประเทศ
อ๋อ
รุ่นที่ 12ซึ่งรุ่นที่12นี่
ครับ
ทางคณะพระธรรมทูตบอกว่าจำหน่ายได้ดีมากที่สุด
อ๋อ
ที่ท่านก็ไปอยู่ที่สวีเดน ทีนี้ มันก็เป็นเครื่องวัดในการเป็นอยู่ของพวกผมสองรูปมากเลยเพราะว่าเป็นพระใหม่ที่ไปเผยแพร่ ถ้าพูดเปรียบเทียบ ว่าเราก็ยังถือว่าใหม่สำหรับที่นั่น เพราะว่าคนที่ไปที่นั่นท่านไป20กว่าปีก็มีครับ
ครับ
จนพระเถระบางรูปนี่เป็นซิติเซน ของต่างประเทศไปแล้ว
ครับ
แต่ว่าพวกผมก็ไปอยู่ ท่านโยธินไปอยู่ 7-8 ปี ผมก็เพิ่งไปอยู่5 ปี
ครับ
แล้วทีนี้กว่าจะไปลื้อก็ลำบาก แต่ว่าสิ่งหนึ่งที่มันชัดเจน ก็คือเรามาเห็นแง่มุมที่ท่านอาจารย์ได้ นำเอาหลักพุทธวจนะมาเผยแพร่อย่างชัดเจนนี้แล้วว่า เรามารู้ความลับว่าพระสูตรของพระศาสดาที่ท่านอาจารย์ถ่ายทอดมา
ครับ
มันไม่พระศาสดาไม่ต้องการให้ใครมาอธิบาย พระสูตรของพระองค์ เพราะว่าพระองค์พูดสมบูรณ์แบบโดยบทพยัญชนะ แล้วก็โดยอรรถาธิบายมันสมบูรณ์แบบอยู่ในตัว
ครับ
แล้วได้ยิ่งกว่านั้นอีก สามารถสอดรับกันไม่ขัดแย้งกันด้วยประการอื่น
ครับ
แล้วก็ยังสามารถที่ทำให้ คนผู้ ที่เป็นปุถุชน ผู้ได้สดับ
ครับ
ที่บอกว่าปุถุชนผู้ได้สดับเมื่อเขาตายไปแล้วเขาจะไม่ ไปสู่อบาย แต่ปุถุชนผู้ที่ไม่ได้สดับก็จะไปตกสู่อบาย ทีนี้มันก็ชัดเจนกับพวกผม
ครับ
จนภายหลังญาติโยมก็ต้องการให้อาวุโสโยธินท่าน ทำน้ำมนต์ ทีนี้ก็เลยคุยกันว่า
ครับ
เอ๊ะเราคงทำไม่ได้นะ ก็เลยคุยกับญาติโยมว่าขอพวกอาตมาสัก2รูปนะโยม เหลือไว้เถิด <laughs> ให้โยมได้นิมนต์พระที่เขาพอใจที่จะทำเรื่องนี้ ถึงอย่างไรพวกอาตมาก็เดินมาไกลแล้ว อยากให้กลับไปทำขอบิณฑบาต ถ้าอยากจะทำก็โยมก็ไปหาพระที่อื่นทำซะ เพราะว่าที่พวกอาตมาเปลี่ยนเนี่ย ไม่ได้เปลี่ยนเพราะ เหตุผลอย่างอื่น แต่เปลี่ยนเพราะว่าครูบาอาจารย์ท่านพาพวกอาตมาเปลี่ยนตามพระพุทธเจ้า อันนี้ก็เลยยืนยันกัน
ครับ
จนสุดท้ายก็เลยว่ายอมที่จะ แม้แต่การอดอาหารเราก็ยอม
ครับ
ที่ถ้าไม่มีใครมาวัดอาตมาก็พร้อมที่จะอด จนบางครั้งก็มันไม่มีแง่มุมที่จะคุยก็เลยบอกว่า เอ๊ะโยมถ้าจะให้อาตมาทำน้ำมนต์นี่ฆ่ากันให้ตายซะเลยดีกว่า <laughs> เพราะการฆ่าอาตมาครั้งนี้เนี่ยอาตมาอาจจะตายแต่ว่าไม่ต้องตกนรก แต่ว่าถ้าอาตมาอยู่รอดแล้วอาตมาจะตกนรกเพราะการทำน้ำมนต์มันก็เลยหลายอย่าง ที่นั่น
ครับ
ก็ถือว่าก็เป็นเครื่องวัดชนิดหนึ่ง คือผมก็มีความรู้สึกกับท่านโยธินว่าเราคือปุถุชนผู้ได้สดับไงครับ
ครับ
สติปัญญาขนาดเราเนี่ยถ้าอาศัยสติปัญญาตัวเองแล้วไม่สามารถที่จะแก้ปัญหาตรงนั้นได้หรอกครับ แต่เพราะเรามีสติปัญญาของพระศาสดาที่คอยช่วยแก้ไขปัญหาตลอด
ครับ
ผมมาศึกษาพุทธวจนะนี่ผมเสื่อมทุกอย่างเลยครับ ในทางวัตถุ
ครับ
วัดก็ไปไม่รอด แล้วญาติโยมคนที่เคยอุปถากเขาก็ไป
ครับ ครับ
ในหลายอย่างที่บอกว่าเพราะสมัยก่อนเราก็คอสาวก แนะนำญาติโยมไปหาครูบาอาจารย์ทีนี้พอเขาติดครูบาอาจารย์พอจะดึงมาทางนี้เขาไม่เอาด้วย
ครับ
มันก็ทำให้เราเห็นว่าแล้วก็ร่างกายก็เจ็บป่วย
ครับ
แต่ว่าสิ่งที่มันทำให้รอดได้ผมก็ต้องยืนยันตรงนี้คนญาติโยมหลายๆท่านน่าโชคดีนะที่ไปเผยแพร่พุทธวจนะแล้ว กิจการมันดีขึ้น ครอบครัวเป็นสุข แต่ถ้าขอบอกอีกคนอีกตรงข้ามหนึ่งอย่างอาตมา
ครับ ถ้าพระเผยแผ่พุทธเจ้าจะรู้สึก
ใช่เพราะว่ามันกลับกันไงครับ คือร่างกายเจ็บป่วยลาภผมเสื่อม แล้วก็บริวารก็หนีอะไรต่างๆสมาคมก็ไปไม่รอดแต่ว่าสิ่งที่เราอยู่ได้เราก็
ครับ
มาประมวลแล้วว่าที่เราอยู่รอดได้นี่เพราะว่าอาศัยอนุสาสนีคำเทศคำสอนพระผู้มีพระภาคเจ้าต่างหากที่ทำให้พระธรรมดาอย่างพวกผมเนี่ย
ครับ
ได้เป็นปุถุชนผู้ได้สดับมันก็เลยมีความแตกต่างกัน
ครับ
ณวันนี้ก็ยังยืนหยัดอยู่เคียงข้างพระศาสดา มีคนมานั่งคุยกับผมนะครับว่า พระด้วยกันเนี่ยบอกว่าผมกลัวจังผมไม่กล้าเปิดตัว
ครับ
กลัวว่าเขาจะทำลายท่านอาจารย์
ครับ
ผมเลยบอกว่าไม่ต้องกลัว เพราะว่าไม่มีใครทำลายตรงนี้ได้ อาจจะทำลายเรื่องร่างกายได้หรือว่าสำนักได้ แต่โดยยีนและ DNA ที่ท่านอาจารย์โดนพุทธวจนะเกินไปมันไม่มีใครมาทำได้แล้ว เพราะตรงนี้มันเป็นสายเลือดด้วยจิตวิญญาณที่มันสมาทานสัมมาทิฏฐิที่เป็นไปในองค์มรรคแปดนะครับ มันถึงเป็นสิ่งที่ เราที่พระศาสดาบอกว่าทางที่ควรเดินครับตอนนี้ทุกคนมาทางที่ปลอดภัยแล้วแม้แต่ผมก็มีความรู้สึกอย่างนั้น
ครับ
ผมต้องกล้าพูดได้เต็มปากว่าผมคือปุถุชนผู้ได้สดับธรรม
ครับ
แล้วโอกาสมันรอดมี ตอนนี้ทุกคนมาถึงที่ปลอดภัยแล้ว ก็กราบขอบพระคุณท่านอาจารย์อย่างสูงครับที่ได้มีโอกาสมาเปิดธรรมที่ถูกปิดแล้วก็ให้แง่มุมต่างๆที่ พวกผมไม่เคยได้ยินเลย
ครับ
พุทธวจนะเนี่ยเคยศึกษามาตั้งนานครับท่านอาจารย์แต่ไม่มีใครได้แง่มุมว่าคำพระศาสดาไม่ขัดแย้งกันด้วยประการอื่น
ครับ
แล้วก็ เนื้อธรรมของพระศาสดาไม่ต้องการใครมาอธิบายเพราะพระสูตรอธิบายอยู่ในตัว แล้วสามารถลิงก์กันไม่เคยขัดกันและที่สำคัญก็คือว่าธรรมะของพระศาสดาเป็นอนุสาสนีปฏิหาร
ครับ ครับ
ใครศึกษาใครปฏิบัติ ใครใคร่ควรพิจารณาอย่างแยบคายคนนั้นจะนำไปสู่ความเห็นความไม่เที่ยงจางคายดับไม่เหลือสลัดคืนได้
ครับ
ก็ขอกราบท่านอาจารย์ไว้ตรงนี้ครับผม เดี๋ยวจะได้ให้ท่านดื่ม
ครับ ท่านโยธินมีอะไรเสริมไหมครับ สักหน่อยไหมครับ เจออุปสรรคไหมครับท่านโยธินเจออุปสรรคไหมครับ
ก็มีอยู่ครับผม
ครับ
ครับ
อุปสรรคของ
คือ
พระหรือโยมครับ
โยมด้วยพระด้วยครับผมอาจารย์
อ๋อทั้งโยมทั้งพระเลย
โยมก็ไม่เห็นด้วยครับอาจารย์ก็
อ๋อ
พระก็ มีความเห็นที่แตกต่างครับผม
ครับ
บางองค์ก็อาจเป็นลัทธิใหม่อย่างเงี้ยครับ
ครับ
ก็เลย
อืม มองคำศาสดาตัวเองเป็นลัทธิใหม่ไปแล้ว
ผมไม่รู้
แหมมันยากจริงๆนะ
ครับ
ผมว่า กลายเป็นว่ากับพระด้วยกันเนี่ยเราจะ ถ่ายทอดคำศาสดาเนี่ยโอ้โหมันยากเพราะว่า เมื่อพระไม่ได้ปฏิบัติตามคำศาสดาปุ๊บเนี่ยแล้วท่านมีพรรษามากขึ้นมากขึ้นมากขึ้นท่านเป็นที่เคารพของมหาชนระดับหนึ่งแล้วเนี่ย ก็จะมองว่าท่านคือความถูกต้องไม่ได้มองว่าธรรมวินัยคือความถูกต้องมองว่าตัวพระคือความถูกต้องอย่างนี้ มันก็เลยยากตรงนี้ อันนี้มันก็ต้อง <laughs> ดูกันว่า จะใครจะยืนเคียงข้างพระศาสดาหรือว่าใคร จะยืนเคียงข้างสิ่งที่ปลอมปนแล้วก็ ไม่ถูกต้อง ที่สอดแทรกเข้ามาในคำสอนศาสดาของเรา นะครับ ก็ คงประสบอุปสรรคกันทั้งนั้นสำหรับคนที่ อยากจะมาประกาศคำของศาสดาของเรานะ การจะไม่ชี้ข้อผิด เขาก็จะบอกว่าไหนอาจารย์เขาก็ไม่เห็นมีข้อผิดอะไรเนี่ย นะมองข้อผิดไม่ออกแต่พอไปชี้ข้อผิดเขาก็จะมองไปว่าเราเนี่ยไปดูถูกดูหมิ่น นะครูบาอาจารย์เขาอย่างเงี้ย ก็เลย ความจริงหรือความถูกต้องมันไม่รู้จะถูกเปิดเผยขึ้นมาไหร่อย่างนี้ นิมนต์ครับ
ขอโอกาสท่านอาจารย์อีกครั้งหนึ่งครับ ตอนนี้พวกผมสองรูปนี่ คือ พอท่านอาจารย์ มาถ่ายทอดแล้วก็มีการคบเสพแล้วก็มีการเสพคุ้นเนี่ย รู้สึกว่าสิ่งหนึ่งที่กลัวมากครับ ตอนนี้เรา ไม่กล้าคุยเรื่องสาย
ครับ
ไม่กล้าคุยเรื่องมอเรื่องทอเรื่องอะไรเราไม่คุยเรากลัว เพราะว่าเราเห็นโทษตรงที่
ครับ
พอเราจะเอาเนื้อแท้ของพระศาสดามาเปิดเผยเนี่ยคนทุกคนที่ เป็น สาวกภาสิทธิ์นี่ ค่อนข้างที่จะเห็นต่างจากพวกเรา
ครับ
ซึ่ง ต่อต้าน แล้วก็ เคลือบแคลงสงสัยในคำสอนศาสดาตัวเอง ซึ่งถ้าเปรียบเทียบแล้ว พระสาตินี่พูดไม่รุนแรงเท่าไหร่นะครับ เพียงแต่บอกว่าวิญญาณเวียนว่ายตายเกิดที่จะไปขัด แต่มันก็รุนแรงในเนื้อธรรมที่จะขัดขวางมรรคผลนิพพาน แต่ถ้าเปรียบเทียบสงฆ์สาวกของพระศาสดาถือว่าโอ้โหปามาส แบบว่าจริงหรือที่ท่านอาจารย์เอามาถ่ายทอด มันจะมีคำถามเหล่านี้อยู่ตลอดเวลา
จริงๆมันก็เป็นการบ่งบอกถึงการที่พระไม่ได้ศึกษาและขาดการศึกษาคำศาสดาตัวเองอย่างมากเลยนะครับ
แน่นอน
ทำให้เกิดความเคลือบแคลงในคำศาสดาตัวเองเวลามีใครเอามาประกาศทั้งที่บอกหลักฐานที่มาที่ไปเหตุผลทุกๆอย่างแล้ว
ซึ่งเมื่อก่อนเนี่ย สาวกของพระผู้มีพระภาคเจ้าจะสงสัยในคำของปริพาชก
ครับ
ว่าเขาตัดเขาพูดอย่างนี้แล้วจะพอฟังได้ไหมแล้วก็จำอย่างพระสารีบุตรก็มาจำแล้วก็ถามพระผู้มีพระภาคเจ้า
ครับ
ว่าคำพูดเขาพอจะฟังได้ไหม
ครับ
แต่พอทุกวันนี้ท่านอาจารย์พวกผมไปทำ ปรากฏว่า ถูกสาวกเนี่ยสงสัยคำศาสดาตัวเอง
ครับ
ก็หนัก
ครับ
แล้วทั้งที่ว่าสิ่งเหล่านี้เนี่ย มันเป็นข้อมูลที่เก่าที่สุดที่ท่านอาจารย์ก็บอกอยู่แล้วหลักฐานมันก็มีอยู่แล้วแต่เพียงเพราะว่า เราไม่ได้ศึกษา
ครับ
แล้วการจำมาผิดนี่ก็โทษอย่างมหันต์เลยครับ
ครับ
ที่จำบทพยัญชนะผิด อธิบายผิดความหมายผิดนำไปสู่การจำแล้วก็ถ่ายทอดแบบผิด
ครับ
แม้แต่การคิดการพูดการแสดงวัดปฏิปทาผิดจากพระศาสดามาก
ครับ
เราก็เลยมานึกถึงว่าถ้าพระศาสดามองพระในยุคนี้พระองค์คงจะมีความรู้สึกว่าเห็นต่างมากเลยว่าโอ้ศาสนาของเรานี่ไปขนาดนี้เลย พระสงฆ์ทั้งหลายนี่ คนที่ ขึ้นชื่อว่าเป็นนักบวชในธรรมวินัยนี้กำลังสงสัยคำศาสดาของตัวเอง เพราะการที่ไม่ได้ฟังไม่ได้ศึกษา ผมก็เลยมาชัดเจนตรงนี้ว่าทำไมพระศาสดาอย่างพวกผมมาที่เนี่ยครับ
ครับ
ก็ไม่ธรรมดานะครูอาจารย์ก็ทัดทานหลายอย่างก็บอกว่า
ครับ
แต่เหมือนที่ผมเคยคุยว่า ผมก็ตั้งสองประเด็นเลยนะครับท่านอาจารย์ว่าผมเคยคุยกับพระเถระ ว่า ท่านพันเตเอกพลนี่แหละ ทำไมพระเถระเขาไม่กล้ามาที่นี่ มันมีกรณีหนึ่ง
ครับ
พระเถระบางส่วน เห็นว่าท่านอาจารย์บวชทีหลังท่าน
ครับ
อีกกรณีหนึ่งพระเถระที่ เป็นผ้าเปลือกปอ
ครับ
<laughs> ไม่กล้ามาเพราะกลัวว่าภิกษุผู้ มี ศีลสิกขานี่จะกราบนะครับ ผมไม่เห็นแง่มุมตรงนี้ แต่ว่าสิ่งที่พวกผมคุยกันนี่ว่าทำไมต้องมาที่นี่ ไม่ใช่เพราะว่าท่านอาจารย์โจมตีแล้ว โดนโจมตีมีเรื่องที่ มันทำให้คนทั้งหลายเนี่ยสงสัยแล้วเราอยากเข้าไปหาเข้าไปศึกษาไม่ใช่ เราไม่ได้ชอบความสะใจความรุนแรงอย่างนั้นเพราะเราเป็นภิกษุในธรรมวินัย หรือว่าเราเข้ามาเพราะมันเป็นกระแส เรากำลังโหนกระแสใช่ไหมไม่ใช่ แต่พอเข้ามาเพราะพระศาสดาสั่งไว้ว่า
ครับ
ถ้าเธอเจอภิกษุผู้คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะทรงธรรมทรงวินัยทรงแม่บททรงมาติกาทรงบังสกุลให้เธอเข้าไปหา เข้าไปนั่งใกล้ เงี่ยโสตลงฟัง จำซึ่งถ้อยคำนั้นอย่างคล่องปากขึ้นใจ
ครับ
แล้วก็ใคร่ควรพิจารณาเนื้อธรรมที่ตนทรงจำ ธรรมทั้งหลายย่อมทนต่อการพิสูจน์ ฉันทะความเพียรวายามะ
ครับ
กุศลหีอปติวานีความเพียรอย่างแรงกล้าความเพียรอย่างไม่ถอยกลับมันก็จะตามมาเหมือนขั้นตอน12ขั้นตอนของการบรรลุธรรม
ครับ
มันก็เลยว่าถ้าพระสงฆ์ไม่ทำตามคำสั่งพระศาสดาไม่มีโอกาสหรอกครับ เพราะว่าถ้าไปตั้งแง่แล้วก็ขัดแย้งกับพระศาสดา เพราะที่กล้าทุ่มผมเคยคุยกับท่านโยธินกับใครต่อใครถ้าทำตามโครงการของครูอาจารย์ ผมไม่ทุ่มขนาดนี้หรอกเพราะผมไม่รู้ว่าครูอาจารย์ถึงระดับไหนเพราะเราไม่มีสิทธิ์ไปพยากรณ์แต่นี่เรารู้ว่าพระศาสดาถ้าเดินตามพระองค์ท่านแล้วเราจะไม่ตกต่ำแน่นอน
ครับ
เราถึงแบบทุ่มทุกอย่างตามสติปัญญาศรัทธาที่เราจะมีกำลัง ในทางด้านสติปัญญาขนาดไหนเราก็พยายามเต็มที่แล้วเพราะเราเชื่อว่าถ้าเดินตามพระศาสดาจะไม่มีทางตกต่ำ
ครับ
ท่านโยธินเป็นคนคุยไม่เก่งแต่ว่าในส่วนความ ใสซื่อความบริสุทธิ์เป็นความซื่อตรงต่อพรหมจรรย์ต่อพระธรรมวินัยของพระศาสดาท่านถึงกล้าตามผม
ครับ
ทั้งที่เราบวชมาเรามีสมมุติว่าทอกับมอมาต่างกันเลย
ครับ
แต่เมื่อเรามาคุยเรื่องพระศาสดาเราลงตัวกันได้มีศรัทธาร่วมกัน
ครับ
ซึ่งก็คบกันมา10 กว่าปีแล้วก็ไม่เห็นฟ้าผ่าดินถล่มอะไร
ครับ
เพราะเรามีพระศาสดาองค์เดียวกัน
ครับ
เรามีธรรมวินัยอันเป็น ที่รักที่เคารพเหมือนกันอันเดียวกันครับท่านอาจารย์
ครับ
แล้วก็คงจะ เอาไว้แค่นี้ก่อนครับ
ครับซึ่งถ้าเราไม่สนใจสิ่งที่เขาตั้งขึ้นมาสิ่งที่ตั้งขึ้นมามันก็หมดความหมายไปนะครับ
จะได้ ใช่ครับ
เพราะเราไปให้ค่าให้ความสำคัญเองผมก็เลยคิดว่าสิ่งที่มนุษย์ยุคหลังตั้งขึ้นมาเนี่ยจะเป็นอะไรก็ตามเนี่ยเราไม่ไปให้ค่าซะ มันก็จะหมดราคามันมีค่าเพราะเราไปให้ค่า ไปถือไปยึดถือไว้แล้วก็ไป ยึดมั่นว่าเขาเป็นนั่นเราเป็นอย่างนี้ตามที่คนนั้นเป็นคนบัญญัติแต่ไม่ใช่ศาสดาเราบัญญัติอย่างนี้นะครับอืม
การสืบทอดคำพูดนะครับท่านอาจารย์
ครับ
มุขปาฐะที่มันเป็นมิจฉาทิฏฐิ มันก็สามารถสืบทอดมาได้ถึงยุคนี้เหมือนกัน
ครับ
นำไปสู่การทำ เรื่องราวต่างๆที่เป็นมิจฉาอาชีวะของพระสงฆ์ แล้วก็พากันทำอย่างออกหน้าออกตา
ครับ
ทั้งที่ว่ามันไม่มีใน บทพยัญชนะของพระศาสดา ซึ่งถ้าเป็นสัมปันนศีลาเนี่ย ศีลกลุ่มแรกในสมัยก่อนไม่มีพระ อริยบุคคลขั้นไหนที่ท่านทำผิด
ครับ
ก็เลยไม่มีอาบัติปรับ
ครับ
แต่ว่าในยุคนี้ที่การสืบทอดการจำมาผิดรุ่นครูอาจารย์มันก็เสื่อมมาเรื่อย แล้วเราก็เห็นว่านี่คือแหละคือหลักฐานที่แท้จริงทางศาสนา ในส่วนที่เป็นวัฒนธรรมประเพณีที่เสริมเข้าไปด้วยก็ยิ่งทำลายหนักเข้าไปอีก มันก็อยู่ตรงที่ว่าเราไม่ได้สดับธรรมของพระศาสดานี่เองเราไม่ทำตัวเป็นปุถุชนผู้ได้สดับ แต่มันก็ไปอีกฝั่งหนึ่งว่าเราเป็นปุถุชนผู้มืดบอดไร้จักษุปัญญาสาม
ครับ
มันถึงได้เป็นการทำลายมรรคผลนิพพานหนทางอันประเสริฐของ พระศาสดาและก็ของตัวเองด้วย ผมก็เลยคิดว่าณจุดหนึ่งในการเผยแพร่พุทธวจนะเนี่ย ญาติโยมก็ตามนะครับ ที่มาฟังณที่ตรงนี้เนี่ย ผมเองไม่ได้ได้จากการอ่านหนังสือมากมาย แต่การได้ฟังจากท่านอาจารย์
ครับ
แล้วก็การครั้งแรกก็คือเผยแพร่เพื่อที่จะให้ตัวเองพ้นทุกข์ แต่ว่าในสิ่งที่เราเห็นแล้วว่ามันเกิดประโยชน์มากเราชัดเจนแล้ว คนที่อยู่ข้างๆเราเนี่ยเขาเห็นพฤติกรรมเราเปลี่ยนไปคำพูดของเราเปลี่ยนนี่แหละครับทั้งนี้ว่าเราเป็นปุถุชน แต่ทีนี้ธรรมของพระเจ้ามันทนต่อการพิสูจน์ไม่มีใครขัดแย้งกันได้ ญาติโยมที่จะไปเผยแพร่ก็เลยคิดว่าตรงนี้นี่น่าจะเหมาะมากเลยในการที่ได้มาไข้ควรพิจารณาอย่างแยบคายจากคนที่แตกฉานเรื่องธรรมเรื่องวินัยโดยเฉพาะท่านอาจารย์ ซึ่งพุทธวจนะเนี่ยถามว่าพระทุกรูปได้เรียนไหมญาติโยมก็เรียนมานะครับ ผ้าเปลือกปอเนี่ยท่านอาจารย์วิชาญอาจารย์สุจินต์นี่อ่านให้ผมฟังตั้งแต่ปี38แต่ทำไมผมไม่ซาบซึ้งเพราะว่าคนถ่ายทอดอาจจะไม่แตกฉานไม่ได้แง่มุมไม่ได้ความแยบคาย แต่ณวันนี้พอท่านอาจารย์มาเปิดเผยเท่านั้นแหละเราได้ความแง่มุมได้ความหลากหลายได้เห็นความลุ่มลึก ความ ปาณีตสุขุมของพระผู้มีพระภาคเจ้ายากที่จะมีปัญญาของใครในโลกนี้แม้แต่ปัญญาพระอรหันต์ประเภทปัญญาวิมุตติก็ไม่สามารถที่จะรู้เรื่องนี้ได้ แต่นั่นแหละผู้เจ้าก็บอกว่าถ้าไปเจอภิกษุผู้คล่องแคล่วในหลักพุทธวจนะให้เข้าไปหา
ครับ
มันก็เลยเป็นเหตุผลที่พวกผมต้องเข้ามาที่นี่
ครับ อืม ก็ <laughs> ก็ ได้เล่าสู่กันฟังนะ เหตุผลที่มาที่ไปนะช่วงนี้ท่านก็มาเยี่ยมประเทศไทยสักระยะหนึ่ง โดยปกติก็อยู่ที่สวีเดน ก็ นำพาญาติโยมทางสวีเดนนะให้ ศึกษาในส่วนของพุทธวจนะ ก็อีกรูปหนึ่งก็จะเป็น พันเตเอกพล ที่เจ้าวาดวัดดรนาวนารามก็ พยายาม ดึงญาติโยมให้กลับมาสู่คำสอนของศาสดาของเราเองอยู่